สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็จะทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะซี่โครงเป็ดเนาะเพราะว่าถ้าเอาต้มก็ไม่ได้นะมันคาวนะต้มไม่เป็นนี่มันคาวเป็ดนะคะต้องทำพะโล้อย่างเดียวเนาะแต่นี่พี่ก็จะทำก๋วยเตี๋ยวกินค่ะทุกคนเพราะพี่อยากจะกินก๋วยเตี๋ยว นี่ค่ะเครื่องปรุงของพี่ก็มีหัวไชเท้าเนาะใส่ลงไปแล้วแล้วก็กระเทียมดองนะ ใส่กระเทียมดองลงไปแล้วนะคะแล้วพี่ก็จะเอานี่เลยค่ะ นี่เลย ผงทำก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะทุกคนนี่ ผงทำก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่พี่จะใส่ไปสักสองช้อนเลยนะ สองช้อนเลยนะคะทุกคน ถ้าไม่ใส่สองช้อนนี่ไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็ดคาวมาก เดี๋ยวพี่จะหันกล้องไปทางนี้ก่อน นี่ค่ะ เพราะว่าเป็ดคาวมากมันต้องใส่ อันนี้สองช้อนเลยนะมันจะได้ช่วยดับคาวนะคะทุกคนนี่พี่จะใส่สองช้อนเลยหนึ่ง สองนี่ใส่เข้าไปเลยค่ะในน้ำซุปเนาะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วเราก็ ค่อยเอาเป็ดลงนะคะให้มันเดือดก่อน แต่พี่น่ะจะลวกเป็ดก่อนนะคะทุกคนพี่จะเอาเป็ดต้มก่อนค่ะนี่น้ำก็เดือดแล้วนะนี่ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาเป็ดลงเลย เอาซี่โครงเป็ดลงเลยนะคะ นี่พี่จะต้องลวกก่อนให้ให้น้ำมันมันออกก่อนค่ะทุกคนนี่ เอาเป็ดลงก่อนเลย ไม่งั้นไม่มันคาวมากนะ นี่ค่ะใส่เข้าไปโอ้ยโอ้ยตายตาย น้ำกระเด็นเลย นี่ ต้องต้องลวกก่อน ต้องลวกกับน้ำร้อนก่อน เดี๋ยวก็ต้มต้มไว้เปื่อยเลยนะคะทุกคน ต้มเอาไว้ให้มันเปื่อยเปื่อยเลย เพราะว่าเนื้อเป็ดนี่มันจะเหนียวมากนะ เนาะ เดี๋ยว โอ้ยมันต้องใช้มือนะ เห็นหรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี นี่ค่ะพี่จะลวกก่อน ลวกเอาน้ำเอาเอามันออกก่อน อันนี้ก็เป็นก้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นก้นเป็ดนะคะนี่ ชิ้นนี้จะเป็นตรงตรงช่วงก้นนะคะนี่และช่องนี้ก็จะเป็นคอเอ่ยตรงคอเนาะตรงอกแล้วก็ตรงคอ เดี๋ยวเรารอให้น้ำซุปเราเดือด น้ำซุปนี่นะคะน้ำในถังก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน เห็นหรือเปล่าวะนี่ น้ำในถังก๋วยเตี๋ยวนี่ใกล้จะเดือดแล้วเดี๋ยว เป็ดเราก็ต้องให้เป็ดเราทางนี้เดือดด้วยนะ มันจะได้ดับคาวไปด้วยนะนี่ ต้องลวกไปก่อนเราโอ้โหแค่นี้ก็เห็นมันเยิ้มเลยนะนี่ มันเยิ้มออกเลยนะ เดี๋ยวเราเร่งไฟอีกหน่อยหนึ่ง นี่ เอาความคาวออกก่อนค่ะคาวมาก นี่ค่ะ ก็ทำแบบง่ายๆนะ ทำก๋วยเตี๋ยวนะทำแบบง่ายๆเนาะเรามีเครื่อง เรามีเครื่องอยู่ในนี้อยู่แล้วนะเนี่ยเราไม่ต้องห่วงอะไรเลยไม่ต้องใส่อะไรก็ได้นะแต่พี่จะใส่รากผักชีไปด้วยนะคะเดี๋ยวพี่จะทุบรากผักชีใส่ไปด้วยเพราะว่าจะช่วยดับคาวเนาะเพราะว่าเป็ดนี่คาวมากนะเดี๋ยวพี่จะเอารากผักชีมาใส่นะคะตอนนี้น้ำของเราก็จะเดือดแล้ว เดี๋ยวเอารากผักชีกัน นี่ค่ะรากผักชีก็จะเป็นรากผักชีที่แช่แข็งไว้โอ้โหรั่วเลยเว้ยถุง เดี๋ยวได้เปลี่ยนถุงใหม่แล้วนี่ถุงแตกเลย นี่ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วใส่ผักชีรากผักชีก็เป็นผักชีในสวนนะคะนี่ นี่พี่จะใส่เข้าไปเลยนี่ แล้วนี่ค่อยเปลี่ยนถุงใหม่เพราะถุงแตกแล้ว นี่ค่ะและน้ำทางนี้ของเราก็เดือดแล้วส่วนน้ำซุปของเราก็เดือดแล้วนี่น้ำเป็ดก็เดือดแล้วนี่ เดี๋ยวพี่จะเอาเป็ด กลับอีกหน่อยหนึ่งก่อน นี่ค่ะโอ้ยหม้อเล็กเกินวายใหญ่หวานเอ้ยทำอะไรนี่ นี่ค่ะ น้ำซุปก็เดือดแล้วเราเอาเป็ดลงเลยค่ะ นี่ น้ำก๋วยเตี๋ยวเดือดฟุดๆเลย เดี๋ยวเราจะเอาเป็ดลงเลยนะคะนี่เอาเป็ดลวกก่อนนะมันจะได้ช่วยดับคาวนะคะนี่ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่จะเอาลงเลย นี่โอ้เลอะเตาเลยนี่เห็นไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เช็ดทีหลังนี่ นี่ค่ะ อีกชิ้นหนึ่ง เร็วหน่อยนี่อันนี้ก็จะเป็นมันนะคะเราก็ใส่ไปเลยค่ะนี่ นี่ค่ะซี่โครงเป็ดค่ะ ใส่ลงไปเลยน้ำเดือดแรงมากเดี๋ยวเรามาลดน้ำเอ้ยลดไฟนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟุดออกจากหม้อเนาะ ลดไปถึงเลขหกเลย หรือไม่ก็เลขสี่เลยแล้วเราก็เอาฝาปิดค่ะ นี่มันจะได้ช่วยประหยัดไฟเรานะ พี่คิดว่านะนี่ค่ะโอเคทางนี้เราก็ปิดไฟเลยเดี๋ยวพี่จะได้ลวกสะเดาต่อ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ ตอนนี้ก็ใส่ลงไปแล้วนะ นี่ แล้วเราก็จะไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะนี่ ไม่ต้องใส่อะไรเลย เอาเทผงอันนี้ใส่ก็พอ เดี๋ยวก็รอให้เป็ดของเราสุกหรือว่านิ่มก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยเอามาทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ แล้วน้ำนี่ก็จะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเลยนะ ไม่ได้ใส่อะไรนะ นี่เราก็จะมาลวกเส้นลวกอะไรก็กินได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้พี่ทำน้ำซุปไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าต้องต้มให้นานหน่อยนะ ต้มเป็ดนี่ต้องต้มให้มันหายคาวเลยนะคะ เป็ดอะนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูหน่อยนึง ต้องต้มให้มันหายคาวเลย แล้วเราก็จะได้เนื้อเป็ดที่เปื่อยเนาะ แล้วก็อร่อยเนาะ ก็จะได้ดับคาวไปด้วย แล้วเราก็จะค่อยมาหั่นผักหั่นอะไรทีหลังเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาไอ้ดูผักกันค่ะนะ ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ชามของพี่ค่ะ ต้องกินกันแบบนี้เลยค่ะ ซี่โครงเป็ดค่ะ ก็ไม่ผิดไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าไม่ไม่เหม็นไม่เหม็นคาวเป็ดเท่าไหร่ค่ะ ทุกคนก็กำลังอร่อยพอดีเลยเนาะนี่ ก็เครื่องปรุงเราก็อยู่นี่ค่ะนี่ เครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำตาล มีพริก แล้วก็น้ำส้มเนาะ แล้วก็น้ำปลาตรงนี้ค่ะนี่ นี่ โอเคค่ะ เอฟ ซี เรามากินกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พี่ปีใหม่เนาะ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เอฟ ซี ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงนะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ และก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ทุกคนแล้วก็ครอบครัวด้วยเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย